สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำบรรยากาศของวัดย่อเหนือนะคะ อยู่ที่หมู่ที่สองค่ะ บ้านย่อ ตำบลย่อ อำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะ จังหวัด Yasothon ก็เป็นวัดที่มีขนาดย่อมๆนะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ความสวยงามนี้มีมากเลยนะคะ โดยเฉพาะรูปปั้นพญานาคค่ะ ที่มีเยอะหลายองค์เลยค่ะ วัดยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังมีพื้นที่ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างอยู่ แต่ว่าเราก็สามารถเข้าเดินมาชมในพื้นที่จุดนี้ได้ค่ะ และก็สามารถทำบุญถวายสังฆทานได้ตามปกติ จุดนี้นะคะน่าจะเป็นโซนถ้ำพระนาคปรกค่ะ เพราะว่ามีถ้ำให้เราเดินเข้าไปไหว้พระสักการะพระนะคะ จุดนี้มีความสมบูรณ์เลยทีเดียวค่ะ คิดว่าน่าจะน่าจะใกล้เสร็จสมบูรณ์หรืออาจจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ได้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ มีพญานาค รูปปั้นพญานาคที่งดงามมากค่ะ วัดน่าจะมีโครงการที่จะปรับปรุงแล้วก็ก่อสร้างเพิ่มเติมอีกหลายจุดค่ะ ถ้าท่านใดอยู่บริเวณนี้หรือว่ามาเที่ยวผ่านบริเวณนี้ก็แวะทำบุญได้นะคะ ร่วมบุญกับทางวัดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ